สวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นไงมั่งวันนี้มาซ้อมกัน
อาหารอร่อยค่ะ
โอ้ ใช่แอร์เย็นดีครับ
แอร์เย็นดี
น้ำดื่มครบ
และ
มีแดนเซอร์เยอะมาก
ใช่
และพีก็กินฉ่ำเหมือนกัน พี่เชื่อแล้วที่มิ้นบอกว่าพีกินฉ่ำมาฉ่ำจริง
ไม่พี่แค่อยู่ในจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่พี่กำลังกินพอดี
แล้วเขาก็พูดอย่างนี้กับทุกคนนะคะ
อ๋อ แต่พีบอกว่าที่ต้องกินเยอะเพราะว่าเราซ้อมแล้วเสียเหงื่อเยอะใช่ไหม
ใช่
เราเลยต้องกินเยอะ
ใช่ช่วงนี้มันต้องแบบว่าบูสต์หุ่นหน่อยอะไรอย่างงี้
มิ้นเห็นด้วยไหม
ใช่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 
ใช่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 
แล้วไหนบอกหน่อยว่าวันนี้เราก็เห็นทั้งซ้อม เดี่ยวซ้อมหมู่คณะซ้อมแก๊ง แล้วซ้อมโชว์คู่ของเรามันจะเป็นยังไง
อันนี้ spoil ได้ใช่ปะ
นิดนึง
spoil ได้นิดนึง
นิดนึง
อยากจะบอกว่า มีโชว์
จะมีทั้ง
อ่ะ
เศร้าซึม
เราซึมติ้วติ้ว
ติ้ว
แล้วก็
ล่าเริง
แรง
แรงยุ่งเรื่องชาวบ้านด้วย
มีแรงด้วย
ใช่ยุ่งเรื่องชาวบ้านก็มี
อ๋อ
แล้วก็ หลักๆก็จะมีเศร้าซึม
มีซับถึมด้วยเหรอ
เศร้าซึมพี่เศร้าซึม
ใช่ เศร้าซึมแล้วนี่คือติ้ว
เอ
ติ้ว
ติ้ว
อ
อ่ะ
รับรองครบรถ
ครบ
คนดูเวียนหัวไหมเนี่ยมีหลายรถขนาดเนี้ย
ครบรส มีหลายรสครับหลายรส
กลมกล่อม
กลมกล่อมให้ทุกคนได้เลือกสรรรับชมรับชิม
รับรองแน่นอน
รับรองแน่นอน
วันไหนนะไหนบอกหน่อย
วันที่ 25 นี้ครับผมซึ่งก็คือตรงกับวันอาทิตย์
อาทิตย์นี้แล้ว
นี้แล้ว
ที่ไหนนะที่ไหนบอกหน่อยดิ
ที่ไหนเนาะที่ไหน
ที่พารากอน
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยเขาต้องทำยังไงนะไหนบอกหน่อย
จริงๆคนที่พลาดบัตรไปอ่ะก็
เขาต้องตริ้วค่ะ
เขาต้องใช่ครับต้องแรง
เขาต้อง
เขาต้องเศร้าซึม
ต้องยุ่งเรื่องชาวบ้าน
นอกจากเศร้าซึมแล้วเขาจะไม่เศร้าซึมเพราะเขามีอะไรมีบัตรสตรีมมิ่งอะไรยังไง
เรามีบัตรสตรีมมิ่งครับ
3 plus ค่ะ
ใช่ครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ทาง3 plus นะครับผมก็ใครที่พลาดบัตรเนาะหรือว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าไม่สะดวกจะมาก็สามารถดูบัตร live streaming ได้เหมือนกัน
แล้วรู้ไหมว่าคนที่ซื้อบัตรสตรีมมิ่งครั้งนี้เขามีสิทธิ์ลุ้นด้วยนะลุ้นรูปที่แบบพีคแบบเอาปากกาไปวาดอะไรมิ้นก็ไม่รู้เต็มหน้าเลยอะ
ครับ
ไอ้โปสเตอร์นั้นน่ะใช่
ตู้โปสเตอร์เหรอคะ
โปสเตอร์เหรอ
เราจะ จับสลากสุ่มให้คนที่ซื้อสตรีมมิ่งหนึ่งคน
จริงเหรอ
พี่ไม่ได้วาดหน้าเขา
แล้วพีควาดอะไรครับ
พี่วาดอะไรอ่ะ
อ้าว
แค่เติม
มีเห็นยังมิ้นเห็นยัง
เห็นแล้ว
หนูเติมขนตาให้เขาค่ะเป็นรูปแบบว่าพรีเมียมมากๆซึ่งเป็นการแต่งหน้าแบบเห็นขนตาที่สวยงามที่สุดในโลก
แน่นอนฮะ มันต้องสวยสิฮะ
รับรองว่ามันแน่นอน25
แล้วลองมันครับแล้วก็เอาจริงๆมีทั้ง ครบทุกรสเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นความหวานแล้วก็ทั้งความร้อนแรงความ
ตริ้ว
ความแรงความ
แรง เรื่องชาวบ้าน
ยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็ความเศร้าซึมมีหมดเลย
ว้าวุ่น
นะว้าว
เรามาดูกันว่าชลาลายจะปะทะ อ่อมทารกมันจะเป็นยังไง
ชลาลายล่าสุดนี่แหละ เบิกตัวหมอนวด
เออ แล้ว
ก็เบิกตัวหมอนกับที่นอนค่ะ
รับรองได้คู่กันเลย คนหนึ่งเตียงหนึ่งนวดอีกเตียงหนึ่งหลับ
ที่นอน
อ่ะเนี่ยมันมีแฟนคลับอยู่บางคนเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะมาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้น้ำท่วมอยู่ที่บ้านเขาเขามาจากทางเหนือ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะให้เราอ่ะสองคนให้กำลังใจคนที่ประสบอุทกภัยทางเหนือหน่อยว่าตอนนี้น้ำมันเยอะมากเลยแล้วก็แบบว่าเดือดร้อนกันไม่ทั่วเลยบอกนิดนึง
ครับก็สำหรับใครที่ประสบอุทกภัยตอนนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เนาะจาก <coughs> ไม่ใช่แค่เราสองคน
ใช่
แต่จากทุกๆคนเลยทีมงานทุกคนด้วยเหมือนกันขอให้ทุกคนปลอดภัยครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจริงๆเลยแค่นั้นแหละ
มิ้นล่ะ
ค่ะก็ส่งกำลังใจให้เหมือนกันค่ะขอให้ ปลอดภัยทุกคนแล้วก็ ยังไงดีอ่ะ
ก็
ก็ขอให้ถ้ามาได้ก็ขอให้ได้มานะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้ามาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
ใช่แต่ที่สำคัญขอให้ปลอดภัยอย่างเดียวเลยครับ
มิ้นพีเขาเรียกแล้วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ววิ่งเร็วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว อ้าวมิ้น
เอาไปเราไปด้วย
<laughs>